5, and the nays are 45.
รัฐบาลกลางสหรัฐเข้าสู่ภาวะชัต
The 64 threshold has not been received.
ดาวน์หรือการปิดการดำเนินงานเป็นการชั่วคราว
Achieved. The bill upon consideration.
หลังพ้นเวลาเที่ยงคืนวันอังคารและล่วงเข้าสู่ช่วงเช้ามืดวันพุธตามเวลาท้องถิ่นหลังจากวุฒิสภาที่มีสมาชิกเสียงข้างมากเป็นสมาชิกพรรครีพับลิกัน 53 เสียงไม่สามารถผ่านร่างงบประมาณได้สำเร็จค่ะเนื่องจากขาดเสียงสนับสนุนขั้นต่ำ 60 เสียงในการผ่านร่างงบประมาณภาวะนี้นะคะอาจจะส่งผลให้เจ้าหน้าที่ของรัฐบาลนับแสนคนต้องพักงานโดยไม่ได้รับค่าตอบแทนและบริการสาธารณะต่างๆในการดูแลของรัฐบาลกลางจะต้องถูกระงับชั่วคราวค่ะ ขณะที่โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดี
Finally,
สหรัฐก็ขู่ไว้ก่อนหน้านี้นะคะว่าอาจ
after months of asking, months
เกิดความเสียหายบางอย่างที่ไม่
of mounting pressure, Leader Jeffries and I went to the White House yesterday to meet with the president and Republican leaders.
สามารถแก้ไข ได้อย่างเช่นการตัดลดจำนวนเจ้าหน้าที่ หรือโครงการต่างๆที่เดโมแครตสนับสนุนออกไปค่ะ โดยทั่วไปแล้วกิจการสำคัญในสหรัฐนั้นจะยังดำเนินต่อไปได้ตามปกติภายใต้ภาวะชัตดาวน์เช่นหน่วยงานป้องกันและดูแลด้านความมั่นคงรวมถึงหน่วยงานที่ดูแลการจราจรทางอากาศและสาธารณสุขขณะที่บางหน่วยงานอาจจะไม่ได้รับค่าตอบแทนเป็นการชั่วคราวค่ะแต่เจ้าหน้าที่ในหน่วยงานที่จัดว่าไม่ได้มีความสำคัญก็จะถูกสั่งพักงานชั่วคราวโดยไม่ได้รับเงินเดือน การปิดการดำเนินงานชั่วคราวของรัฐบาลกลางสหรัฐอาจเป็นผลจากภาวะชะงักงานในการผ่านร่างกฎหมายงบประมาณเกิดขึ้นครั้งสุดท้ายเมื่อเกือบ 7 ปีก่อนหรือช่วงปลายปี 2018 ค่ะซึ่งครั้งนั้นนะคะก็กินเวลาถึง 35 วันค่ะ